สวัสดีครับ ผู้ใดน้องหญิงได้ยักบาท ดูสิ <laughs> เอาดูดิ ป้าตัว ไอ้โอ๊ตได้ยักบาท หมดยังในตะกร้านี่
ฮะ
ปะเอาไปไว้
<laughs> มีเอาไปไว้ด้วย ดูดิ
ยังไม่ได้ว่าจะมีหน่อยแล้วเอาไปแล้ว
อ่า
โอ้เลยดึงไปเลย
ได้ยักบาทได้ ดูผลประกอบการวันนี้ โอ้โห ไปแล้ว ดึงเรียบร้อย
เออ